Alpha.
พร้อมใช่ไหมฮะ
มาถ่ายนะครับเป็น live session ของพี่เอิร์ธ ภัทรวีนะฮะอันนี้ระวางคอนเซปต์ในเชิงอารมณ์ของ lighting ที่มันเข้ามาช่วยเสริมกับเนื้อเพลงมากกว่า ก็มี 3 โทน ใช้ความ blue blue แล้วก็เพิ่ม prop อะไรเงี้ยที่เป็นเมฆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเพื่อทำให้มันรู้สึกเหมือนมันเป็นเช้าวันทึมๆที่เราไม่อยากจะตื่นนะครับส่วนเพลงที่2มัน warm light มากๆนะครับแล้วก็dim ต่ำๆเสริม mood ความเศร้าของเพลง เพลงที่ 3 มาเป็นเพลงสนุก Lighting Design เข้ามาช่วยเยอะนะครับ มีคิวไฟ มีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย ซึ่ง FX30 เนี่ย hold dynamic ของทั้ง 3 เพลงได้
รูปแบบการเซตกองถ่ายในวันนี้ก็เหมือนการถ่ายงานแบบเหมือน cinema อะไรเงี้ยมีพวก follow focus มี wireless ภาพ มี wireless focus มีจอบนหัวกล้อง มีต่อมอนิเตอร์ขึ้นบนอุปกรณ์ support jib อะไรเงี้ย กล้อง FX30 ประโยชน์ในการใช้วันนี้ก็คือ workflow แหละครับหลักเลย มันมีเซ็นเซอร์ขนาด APS-C เนาะขนาด Super 35 แล้วผมคุ้นชินกับระยะ Super 35 อยู่แล้ว น้ำหนักเบา ฟังก์ชันปล่อยรัดของกล้องออกมาให้เห็นจอ preview สามารถมองเห็นแบบสีที่เป็นปกติได้ ทางมอนิเตอร์ผู้กับลูกค้าอย่างเงี้ยเรื่องของ time code เราก็ jam time code ตอนไปทำตัดทำโพสเนี่ยมันทำให้ timeline time code ตรงกัน แล้วก็สามารถตัดได้ง่ายมาก
จริงๆเราก็ใช้ Sony มานานแล้วแหละ โตมากับ Sony อยู่แล้ว แต่ว่า FX30 เนี่ยมันก็เป็น Super 35 ที่ work มาก ๆ คือ format Super 35 มันให้ look อีกแบบหนึ่งที่ Full Frame มันให้ไม่ได้เนาะ Depth of Field ของมันที่มันต่างออกไป Depth of Field มันจะมากกว่า ในขณะเดียวกันพวก noise ต่าง ๆ เนี่ยมันก็ต่ำเหมือนเดิม แล้วก็แบบเหมือนมีเลนส์ choice ที่มากขึ้น เพราะเราจะสามารถใช้เลนส์สำหรับ Super 35 ได้ด้วย เราเอา FX30 มาลองถ่ายในสถานการณ์ของสภาพแสงต่างๆนะครับซึ่งเราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า Lighting Design เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ handle ได้ยาก
มันเป็น Dual Gain เนาะ TDEI ที่สามารถเปลี่ยน base ISO ได้ทำงานได้ในที่มืดได้ Compact แล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะสามารถถ่ายงาน production ที่อย่างมิวสิกวิดีโอ live session แม้กระทั่ง commercial มันก็สามารถเป็นกล้องหลักได้เลยแล้ว
ขอฝากนะครับ Live Session นะครับของ Sony นะฮะแล้วก็พี่เอิร์ธ ภัทรวีเป็นเพลงน่ารักน่ารักสามเพลงเลยนะครับ สนุกสนานครับ